เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยเสร็จแล้วนะทุกคน ก็สวัสดีครับทุกคนนะตอนนี้ผมอยู่ที่ ตลาดสี่แยกพระพรหมคลองสองนะครับอยู่ร้านแกงเห็ดครับทุกคนนะครับมา ร้านแกงเห็ดที่ตลาดพระพรหมคลองสองร้านนี้ก็ลูกค้าเพิ่งซาไปเมื่อสักครู่นี่แหละฮะ อันนี้จะเป็นแกงเห็ดรวมนะครับ ต้องมี ใส่ผักใส่อะไรไปหลายๆอย่างเลยนะฮะ นอกจากขายที่นี่แล้วมีขายที่อื่นไหมพี่
ไม่มีครับมีที่เดียวครับ
ที่เดียวที่นี่นะครับตลาดพระพรหมคลองสองนะครับ มีแกงเห็ดก็จะร้านก็จะอยู่ริมริม ทางฝั่งริมนะครับผมทางฝั่งรถจอดนะครับ เดินหาก็จะเจอนะครับ ที่ขายชุดละเท่าไหร่ครับ
ชุดละสี่สิบครับ
ถ้าเป็นพิเศษเนี่ยเท่าไหร่
พิเศษก็ห้าสิบ
พิเศษห้าสิบนะครับทุกคนนะครับก็จะเป็นได้แกงเห็ดรวม ทุกอย่างเลยนะครับบอกพิเศษว่าอยากได้อะไรก็บอกพี่เขานะครับ หอมมากๆเลยนะครับทุกคนหอมมากๆเลย ก็จะเป็น วันหนึ่งรับได้กี่ถ้วยพี่น้ำใบยานางเนี่ย
แล้วแต่ลูกค้าครับถ้าวันไหนลูกค้าเยอะก็ผสมผสมขึ้นเรื่อยๆ
ผสมขึ้นเลยนะ
แล้วแต่ลูกค้า
อันนี้นะฮะเครื่องปรุงรส จัดเต็มเลยนะทุกคนจัดเต็ม เดี๋ยวไปดูทางฝั่งครัวทางนู้น อันนี้ก็ อาจจะเกือบจะสุกแล้วนะ แกงทีเดียวสองหม้อเลยนะลูกค้า มาเรื่อยๆเลยครับ อืม มันจะเป็น ผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าแกงเห็ดนี่ก็ใส่ข้าวคั่วด้วย
เพิ่มความหอม มัน
หอมแบบอื้อหือ
มันเป็นบางสูตรอะพี่
อ๋อ
บางคนเขาก็ใส่แบบ เออเขาเรียกอะไรข้าวเบื่อ
อ๋อ
เป็นข้าวเหนียวอ่ะ
อ๋อ หอมมากเลย อดใจไม่ไหวเมื่อกี้เห็นเดินไปทางนู้นแล้วนะแต่ได้กลิ่น
นะ ได้กลิ่นไอตัวข้าวคั่วนี่แหละ
อันนี้เป็นกะทิอะไร
เป็นน้ำ น้ำแป้งครับ
อ๋อ
เพื่อความ
หนืดป่ะ
ข้นเพื่อความหนืดสักหน่อย
เอ อเพิ่มความหนืดนิดนึง
ใช่ครับ
สดอาจจะลื่นๆคอ
มันจะได้ไม่ไม่ใสเกินไป
เออ เพื่อนๆทุกคนครับก็ถ้าได้มาที่ตลาดเลียบพระพรหมคลองสองก็ อย่าลืมนะครับร้านแกงเห็ดร้านนี้นะฮะอยู่ทางริมๆนะครับ ฝากมาอุดหนุนกันนะครับทุกคนถ้าเกิดได้ผ่านมาแถวนี้นะ นะครับ ฝีมือไม่ธรรมดานะทุกคนแกงยำตลอดเลยนะ
เรียบร้อยหนึ่งหม้อ
เรียบร้อยหนึ่งหม้อนะฮะ
เดือดที่จะรอ
เดือดปุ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 ดเลยครับทุกคน
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยเสร็จแล้วนะทุกคน ก็ หม้อหนึ่งก็จะได้ในราคาสี่สิบบาทนะครับผมถ้าเป็นพิเศษก็ พิเศษก็ราคาห้าสิบเนี่ยลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆแล้วทุกคน เข้ามาเรื่อยๆเลยนะฮะ ร้านเล็กๆแค่นี้ลูกค้าแบบ รุมรุมเหมือนกันนะแกงเห็ดร้านนี้ อืม สแกนได้ด้วยเงินสดได้ด้วยนะครับ น้ำใบยานางผสมได้ตลอดนะฮะ เนี่ย อ่าเสร็จแล้วนะครับสี่สิบบาทถุงอย่างใหญ่เลยทุกคน ทุกคนครับร้านเห็ดร้านนี้นะฮะหยุดทุกวันพฤหัสนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะมากินอยากจะมาอุดหนุนนะครับมาได้ที่ตลาดเลียบพระพรหมคลองสองนะครับเขตคลองสามวากรุงเทพมหานครนะครับ ตลาดนี้คนเดินเยอะมากๆแล้วก็ของกินเยอะมากๆด้วยนะครับผมจะพยายามนำเสนอว่าอะไรที่น่าสนใจผมก็อยากจะเอาไปลงในช่องนะครับขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมในช่อง SpeedFood นะครับขอขอบคุณที่กดไลค์กด Subscribe นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ